นี่นะครับพี่น้องครับ ผมกำลังเล่นงานอีภาคเหยียบยางอันอีนาปลาบูส้นเกลือเนียงน่ะที่ว่าหลอกลวงคนไทยนะครับ ผมไม่ได้ว่าไอ้หักทางนะครับไผสิว่าไอ้หักทางก็ว่าไปครับโอเกลกับผมครับ ผมไปให้กำลังใจหักทางอยู่ครับ ตอนนี้ผมต้องอยู่ในป่าครับมันบ่มีมองอยู่ <laughs> ผมไม่ได้ว่าไอ้หักทางนะครับ ผมด่าอันที่ว่ามันหลอกลวงเอาเงินคนไทยไหมครับ อยู่ข้างนอกก็ได้ครับ ต้องอยู่ในป่าครับผมน่ะ ผมย่านครับ <laughs> อากาศมันก็ร้อนครับ ต้องไม่อยู่ใต้ห่มไม้ห่มไหลนี่แหละครับ อีหลีครับ อันผู้ใดเพิ่นมาว่าอันโอ้ยมีผู้ติดตามแค่อัน4-5-6 พัน คนดูคืออันหลายแท้ว่าสั่นว่าผมโอ้ยผมคนติดตามหน่อยก็จริงนะครับผู้ติดคนมาเบิ่งคลิปผม 4-5 หมื่นนะครับแมนแมน60,000กูเบิ่งแล้วกูก็อิจฉามึงคือกันเด้อลูกเด้อ ผู้ติดตามแค่4-5 พันยังไงคนเบิ่ง 4-5 หมื่นบุนะมึงก็เกินไปนะแม่ว่านะ มึงเกินหน้าเกินตาแม่ไปนิดหนึ่งนะบางหงแดง แม่แทบจะไม่เป็นแม่อยู่แล้วอะ แม่ <laughs> คิ้วบ่คืออะไรแม่คิ้ว คิ้วแม่ต้องเป็นแม่ อันนี้มึงเอาต้นไม้ก่อน สมมุติเอาแค่ต้นไม้คิ้วมองข้ามไปก่อน นะครับ ผมบ้าหงแดงนี่คือ ผมขับรถผมเมื่อยได้ครับ อยู่ในรถกับแอร์ตายครับรถกับพังดูดู แล้วมาอยู่ใต้กกเป่ากกมัน โอ้ยกูยังหัวยังโค้งเลย เอาล่ะ นี่ทำครบแล้วนะ ใช้เลียนแบบกันอีก ดังแล้วหงแดง คนดูมัน 4-5 หมื่นนะเว้ย แม่คนติดตามเกือบ200,000คนดู400 200 300มันก็ปวดหัวอีหลีไหน โอ้โห คนคือเบิ่งหลายแต่ครับเป็นว่าเด้ อันนี้แบบว่า ผมไม่ได้ว่า ผมอันพี่อ้อมช่วยด้วย <laughs> พี่อ้อม ผมสิตามไปเบิ่งฮอดบ้านมันผู้ใดมัน ผมว่ามันด่าผมอยู่ได้ตอนนี้นะ แล้วทีนี้ใบไม้มันก็ปลิว ทีนี้ใบไม้ปลิว <laughs> ลมมาลมมา ตอนนี้ก็โอ้ยใบไม้ลมมาพี่น้องเอ้ยเย็นเย็น ใบไม้เริ่มปลิวแล้วครับ โอ้ยกูเริ่มเวียนหัวแล้ว นะครับ ขอบคุณเด้อพ่อบอมเลียนแบบฟ้าใสแม่ ลูกฟ้าใส <laughs> ลูกฟ้าใสก็ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมคะ ชัดไหมคะชัดไหมคะ ก็ กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะคะแล้วก็ วันนี้นะคะ ที่นี่คือคลื่นเสียงฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิงมาแล้วค่ะ นะคะแบบว่า ฟ้าคิดว่านะคะในการที่ ทุกความสำเร็จของเจ้า น้องลูกอุ๋งอิงของเรานะคะและฟ้าก็ มองเห็นศักยภาพหลายอย่างในตัวของเด็กคนนี้ น้องเป็นคนที่ ไม่มี พิษมีภัยกับใคร น้องเป็นคนที่ มีพลังบวกเยอะมาก น้องเป็นคนที่ให้ข้อคิดแล้วก็ สร้างความสุขให้กับ FC คลื่นเสียงฟ้าใสช่องคลื่นเสียงฟ้าใสก็ยังคง ติดตามซีโดนเพิ่น <laughs> เฮ้ยลูกแม็กมึงไปเคลียร์ให้แม่ด้วยนะ ถ้าลูกฟ้าใสด่าแม่มึงไปเคลียร์ให้แม่ด้วย <laughs> เดี๋ยวหาว่า แม่หญิงเอาลูกฟ้าใสมาพูดอีกเดี๋ยวมันจะว่าแม่สารนอสารนอ อ๋อลูกแม็ก <laughs> เดี๋ยวกูจะให้ลูกแม็กลูกแม็ก แป๊บเดียว เก็บไว้นะปลาหมึกปลาหมึก พร้อมค่ะ ลูกบอล พี่น้องครับ ผมกับบ่มักเด้ครับทำมาบูลลี่กันขนาดนี้ อยากหัวเจ้าของเด้อบัดนี้ กางเกงในผม อันใช่แล้วนะครับ อัน พร้อมขายนะครับกางเกงในมือสองครับ ผมบ่มักเด้ครับ แบบว่ามาบูลลี่กันคักอีหลีเด้ครับ แบบว่า ผมนี่ ผมเป็นคนที่บ่มักเด้ครับพี่น้องครับ อัน คนเฮาอ่ะมันต้องแบบเอาความจริงมาเว้ากันเลยครับ เพราะว่าผมเอง ลูกแม็กไปยังโอ้ยกูอยากหัวอยู่บ่ เล่นเองครับเองแล้ววันนี้ลูกแม็กมันไปยัง โอ้ยสิได้เว้าบ่นะโอ้ย โอ้ยเขาครับตกใจ ลุงมาลีสวัสดีค่ะ แม่กำลังคุยลูกแม็กอยู่ ลูกแม็กคือจะไปอยู่แล้วล่ะไปละมั้ง สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมครับมาเว้าอันคือเก่าละครับ มาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ อันใดมันบ่ถูกบ่ใส่เฮาก็ต้องมา ซอยกันจรรโลงสังคมเด้ครับ บางที่ พวก18มงกุฎที่มันก็มาหลอกเอาเงินคนไทยหลายอยู่เด้ครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งล่ะครับ ที่ช่วยกันปกป้อง ทำความเข้าใจในการที่ว่า ถ้า <laughs> เฮาแบบสิช่วยเหลือไผบัดนี้ครับเฮาก็ต้องมีวิพากษ์วิจารณ์เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าสิช่วยไปบ่เบิ่งตาม้าตาเรือเฮาก็ต้องเบิ่งคือกันล่ะครับ เพราะเดี๋ยวนี้คนไทยเฮามันถูกหลอกหลายนะครับหลอกให้โอนเงินนะครับ โอนไปช่วยนี่โอ้ยเขาบ่ได้ย่องบ่ได้ว่าเฮาดีหลายเขาด่าเฮาพร้อมเลยน่ะอีหลีครับพี่น้องครับ คือจังใดก็ยังเชียร์อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่า